5 4 3 2คุณแม่ขาตอนนี้กระแสที่มาแรงสุดๆก็คือหมอลำเสียงวิหคน้องอาอายเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะว่าจะว่าไปหมอลำเสียงวิหคนะคะหมอลำเสียงวิหคก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่4เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แบบว่าตอนนี้เรียกได้ว่า full option เลยหมอลำเสียงวิหค
ที่สุดเลยค่ะที่สุดเลยค่ะช่วงนี้
แมนบอเฮ็ดอีหยังตอนนี้คือน้องอาอายเข้ามาในวงกระแสคือดีมากๆเลยน้องอาอายเนาะอย่างที่เรารู้ในตอนแรกเนาะเสียงวิหคในฤดูกาลที่3กว่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคมาได้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าหนักหนาทีเดียวสำหรับเสียงวิหคฤดูกาลที่แล้ว
ค่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ ธรรมดาสำหรับเสียงวิหคค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าเจอกระแสถือว่าเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งที่มีกระแสมากที่สุด
แม่นค่ะคุณแม่ค่ะ
เทิงกระแสดราม่า
ค่ะ
กะหลายคือกัน
แม่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ผ่านแบบว่าเขาเรียกว่าอุปสรรคแบบทั้งมรสุมทั้งนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง
ค่ะ
หม้อไฟระเบิดอิหยังเครื่องปั่นไฟระเบิดแบบโอ้ย
ค่ะ ฮอดรถใหม่ก็มี <chuckles>
หลายๆอย่าง แม่น ได้มาลำยามมื้อเว็นชดเชยให้เจ้าภาพอีกต่างหากก็มีอันนั้นแสดงถึงสปิริตของเสียงวิหคเนาะคุณแม่เนาะกับทั้งผู้บริหารทั้งบอสนกบอสนุบอสตั้มเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าเสียงวิหคก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของทีมงานผู้บริหารทั้งบอสนกบอสนุแล้วก็บอสตั้ม
ค่ะ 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 แม่น ค่ะ
ด้วยพลังความสามัคคีของบุคลากรในเสียงวิหคเอง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วยพลังรักของ FC แฟนคลับของเสียงวิหคเองค่ะคุณแม่ขา
ค่ะ ถือได้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมานี่หนักหนาสาหัสอีหลีค่ะสำหรับเสียงวิหคนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นกำลังใจสิ่งที่ทำให้เสียงวิหคยืนอยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็คือ พลังฮักพลังศรัทธาจาก FC แล้วก็จาก เพื่อนร่วมงานนั่นก็คือบอสทั้ง3แล้วก็ทุกๆคนในองค์กร ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะนั่นแหละค่ะพอผ่านเรื่องราวร้ายๆแล้วผ่านมาได้เนาะเป็นข่าวดีบัดนี้เนาะอย่างที่เรารู้กันน้องอาอายนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
มาอยู่ในเสียงวิหคโอ้โห เขาเอิ้นบุพกรรมบุญธรรมกรรมแต่งเนาะ
ค่ะ
บุญภาวาสนาทรงโอจะเสกสรรหาคำไหนมาเว้า
ค่ะ
น้องอาอายเข้ามาก็คือโอ้โหตอนนี้เสียงวิหคเท่านั้นแฮชแท็กไปแฮชแท็กได้เลยทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียก็คือน้องอาอายสกุณาพรแฮชแท็กเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยเด้งขึ้นมานั่นเลยค่ะคุณแม่ค่ะกระแสกลับมาดีเยี่ยมเลยตอนนี้
ค่ะ ถือได้ว่าน้องอาอายกับเป็นเพชรเม็ดงามมาประดับ วงเสียงวิหคก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง เพราะตะน้องก้าวเข้ามาใน ในช่วงปิดฤดูกาลนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ดีขึ้นย่าๆ บ่ว่าสิเป็นไลฟ์ในกลุ่มปิด ไลฟ์สด ไลฟ์กลุ่มปิด คือแฟนคลับ FC นี่ก็คือแบบไปให้กำลังใจน้องเยอะแยะมากมายเลยย่าๆ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละต้องบอกว่าเนาะเป็นกระแสดีๆ แต่ก็ไม่วายก่อนหน้านี้เสียงวิหคก็ยังมีดราม่าของน้องแพรวธิดาอยู่
ค่ะ ค่ะ
น้องแพรวธิดาอยู่เนื่องจากกับมีคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะที่เราย่าๆกับคุณแม่ได้นำเสนอไปละทั้งเพราะว่ามีคอมเมนต์ต่างๆนานาทำให้น้องแพรวธิดาน่ะ ไปตั้งหลัก
ถอยตั้งหลัก เพิ่นเอิ้นถอยตั้งหลัก
ให้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนบัดนี้
ค่ะ
ด้วยเขาเรียกว่าด้วยความร่วมแรงร่วมใจด้วยความรักของทั้งทีมงานเสียงวิหค ผู้บริหารเอง บุคลากรในเสียงวิหคเอง ต่างก็ให้กำลังใจน้องแพรวออกสื่อเลย โพสต์ให้กำลังใจว่าพี่แพรวกลับมาเถอะน้องแพรวกลับมาเถอะนู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทุกคนพร้อม support น้องแพรวอย่างนี้ น้องแพรวเขากลับมานี่
ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บก็สร้างความดีใจให้กับน้องอ๊ะอายเป็นอย่างมากอุ้ย
ค่ะ โอ้ย เพิ่นเป็นไอดอลของน้องอาอาย เพิ่นอยากเห็นพี่แพ้ว เพิ่นอยากเห็นพี่แพรวธิดา
ค่ะ
เพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
เมื่อไลฟ์สด EP ที่ 7 ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วกะน้องอาอายก็มีโอกาสได้พบเจอกับพี่แพ้วค่ะพี่น้อง
ค่ะ นั่นแหละพอเจอกันแล้วก็เรื่องดีๆก็เกิดขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโมเมนต์น่ารักต่างๆนานา
ค่ะ
เฮาสิเห็นโมเมนต์ที่จะมีคลิปที่หลายๆช่องเนาะตัดออกมาลงทั้ง TikTok เองทั้ง Facebook เองทั้งคลิป Reel เองเนาะ
ค่ะ
ก็หลายๆคลิปที่เห็นซึ่งเราไปเห็นในคลิปคลิปหนึ่งซึ่งอันนี้รู้สึกว่าถูกใจมากเลยกับคลิปนี้ก็คือที่มันจะเป็นอีหยังติดตรงไหล่พ่อเพิ่นน่ะแม่ตรงแล้วน้องอาอายนะเขาเอามือไปจับออกให้ก็คือดูแลพ่อ
เออ ค่ะเพิ่นดูแล ดูแลพ่อ อืม
ซึ่งคุณพ่อก็ได้ถามน้องว่าเหมือนแบบว่าเราจะจบไลฟ์แล้วก็คือแบบเหมือนจะหมดคิวน้องอายไม่ใช่จบไลฟ์ขออภัยค่ะเหมือนมันจะหมดคิวน้องอายร้องแล้วก็คือเขาขอให้อีกสักเพลงซิแม่หางน้อย
อืม
คุณพ่อก็ได้หันกลับไปถามลูกสาวว่า
ไหวไหม
ไหวป่ะลูก
ไหวเสย
ตอนแรกก็ แบบพยายามไหวไหวพ่อไหวไหว
<chuckles>
เป็นความไร้เดียงสาที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะคุณแม่ค่ะเป็นความที่ไร้เดียงสาและบริสุทธิ์จริงๆน่ารักมากๆเลยแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็มีคลิปที่แบบว่าอหย่างก่อนปีกลูกว่าท่านใดอหย่างก็แม่เป็นที่บอสนกโพสเนาะปีกลูกยังไม่แข็งแรง
ค่ะ บ่ทันได้แข็ง อา ค่ะ ถ้ามื้อใดลูกบินได้เอง มื้อใดลูกสิเข้าใจถึงความรักที่พ่อทุ่มเทเป็นภาพที่น่ารักค่ะ
แมน นี่
เหมือนกับว่าเพิ่นไปรับลูกอยู่โรงเรียน
จริง ค่ะ
ค่ะ พ่อเพิ่นไปรับลูกอยู่โรงเรียนแล้วลูกเพิ่นก็พายกระเป๋าแล่นกอดพ่อเพิ่นค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นภาพเบิ่งแล้วแบบ
อืม
ผู้ใดเห็นก็มีความรู้สึกค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมาก
นั่นล่ะ แน่น่ารักจริงๆนี่แหละต้องบอกว่าต้องจับตาอีกหนึ่งคณะเลยไม่พูดถึงจะไม่ได้เลยเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
เพราะเสียงวิหค full option เหมือนที่บอกไปตอนแรกเลยว่า full option แน่นอน เขาเรียกว่า แม่ทัพกับพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
ทั้งบอสตัวบอสนกเอง แม่ทัพทั้งสองเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องแพรวธิดาเองรวมไปถึงพระเอกแล้วก็นางเอกหลายๆคน
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานของเสียงวิหคที่ทุ่มเทฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแดนเซอร์เองนะคุณแม่เนาะตัวแดนเซอร์เอง
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานเบื้องหลัง ทีมงานเบื้องหลังทำฉอกทำชุด ทุกคนพร้อมจัดเต็มในฤดูกาลหน้า
ค่ะสำหรับที่ยายสีเห็นเข้าไป EP ที่7น่ะ
ค่ะ
เสียงสีเสียงยายาโอ้ยอลังการมากอลังการงานสร้างมากสำหรับเสียงวิหคจับตามองได้เลยค่ะพี่น้องค่ะอีกบ่โดน อีกไม่นานค่ะ หมอลำทุกคณะก็สิได้ถึงเวลาเปิดฤดูกาล
แมนค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายังตราตรึงกับโชว์วัฒนธรรมนะคุณแม่ขาโชว์นางไอบอก
ค่ะ นางไอ
ที่นั่นแหละโอ้โหยังตราตรึงกับโชว์นั้นอยู่
ค่ะ
ทำออกมาได้ดีต้องบอกว่าเรื่องทำโชว์นี่เรื่องทำโชว์นี่ไว้ใจบอสนกพงศกรเลย
แมนแมนไอ
ขอไว้ใจบอสนกเลยว่าทำโชว์ออกมาได้ดีจริงๆเขาจะเห็นได้จาก
ค่ะ
ทำไมยาย่าถึงกล้าพูดว่าไว้ใจบอสนกถึงทำเรื่องทำโชว์ออกมาได้ดีจริง บอสนกถึงขั้นทุ่มทุนสร้าง theater
โดม
สร้าง theater โดมใหญ่ๆเพื่อที่จะทำเป็นโรงละครเล็กๆ
อืม ค่ะ
เพื่อให้เสียงวิหคเนี่ยเพื่อให้แฟนคลับหรือคนที่รักเสียงวิหคเนี่ยได้ชมได้ดูเข้ามานั่งชม
ค่ะ
ที่โรงละครเลยก็ได้หรือทำดูทางออนไลน์จะได้มีแบบฉากสวยๆอะไรสวยๆ
ค่ะ
มันจะได้ดีขึ้นอันนี้คือเขาเรียกถึงว่าความเอาใจใส่กับเรื่องโชว์
ค่ะ
ถ้าคนไม่รักในการทำโชว์จริงๆจะไม่ได้คิด
ทำบ่ได้
จะแม่นค่ะอาจจะเป็นโดมโล่งๆหรืออะไรแต่อันนี้คือดีมากๆเลย
อืม ดีมากเลยเก็บเสียงได้พร้อมค่ะ เพราะว่าบอสนกเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
เกรงใจคนรอบข้างน่ะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นแหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดขึ้นมาเพื่อสิให้มันเก็บเสียงได้มากที่สุด
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเสียงแหน่ก็บ่เต็มที่นะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมี
นั่น
IQ ที่ดีเพิ่นมีหัวคิดดีขนาดได้บอสนก
ก็นั่นแหละแม่ถึงบอกว่าบอสนกเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการทำโชว์เพราะฉะนั้นแล้วฤดูกาลหน้ามั่นใจว่าโชว์น้องอาอายน้องอาอายน้องแพรธิดาเองหรือตัวบอสนกเองเนี่ยจะต้องมีโชว์ที่ดีๆสักโชว์หนึ่งนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะแม่น
ให้ FC แฟนคลับเสียงวิหคได้ดูกันอย่างแน่นอน
ค่ะ
เนาะคุณแม่เนาะแล้วก็
ค่ะเฮาก็รอลุ้นรอติดตามว่าฤดูกาลหน้านี่ค่ะพี่น้องรอติดตามว่าบอสนกเพิ่นสิมีหยังเซอร์ไพรส์
แมนแต่ที่แน่ๆเพลงน้องอาอายค่ะ
เอ อ
เริ่มซุ่มซ้อมกันแล้วนะเริ่มซุ่มซ้อมแล้วต้องมารอเบิ่งพี่น้องค่ะว่าสิเป็นก่อนล่ำหรือว่าเป็นจังใดเป็น
อืม ค่ะ
เขาเอิ้นหยังก่อนแม่เขาจะล่ำก่อนแล้วก็จะเป็นจวดๆหรือว่าสิเป็นบทเพลงช้าแบบซาบซึ้ง
อานั่นล่ะ ค่ะ
ทำให้หรือเรื่องเล่าเรื่องราวชีวิตน้องอย่างสิก็ว่ากันไปแต่ดูจากน้องอาอายแล้วเพลงเร็วเหมาะกับน้องสุด
ค่ะ แม่นยายาให้แม่เว้าจักคั่นรายการนิดหนึ่งแหน่
ค่ะค่ะ
แม่มักน้องแหมเป็นหยังคือเด็ก10กว่าปีแม่นหยังคือจั่งเฮ็ดได้เกินแท้
เต้นแหมท่าเต้นเพิ่นแหม
เตะ รำฟ้อนนี่แหมมือเพิ่นกับจังหวะที่อยู่ระหว่างโตนี่แหมค่ะพี่น้อง เป็นอิหยังที่เบิ่งแล้วมันสละสลวยแหมยายา
เขาต้องบอกว่ามันเป็นสวยแบบไม่ประดิษฐ์
อามัน
ถ้าภาษากระเทยเขาเอิ้นว่าสวยบ่ประดิษฐ์
มันสละสลวยไปเบิดอะมัน
แม น
แม่นเฮาผู้ใหญ่นี่เฮาก็ยังเฮ็ดบ่เป็นคือน้องเลยค่ะ
คือไม่ได้มีใครบังคับให้ฉันทำแบบนั้น ฉันไม่ได้ถูกเรียนมา
ค่ะ
ว่าต้องฟ้อนแบบนี้ต้องเป็นแบบอย่างนี้ต้องเหมือนเราเรียนตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมคุณแม่ตอนเด็กๆประถมมัธยมเนี่ยเขาจะมีแบบเรียนแบบเรียนรำไทยเรียนอะไรแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นศิลป์ออกจากตัวน้องเองเขาเอิ้นศิลป์ใช่ไหมน้องแม่
ค่ะ ค่ะแล้ว
เป็นการวาดศิลป์
ญาดกันเว้าค่ะยายา
ค่ะ
กับคุณแม่ญาดกันเว้าเพราะว่ามันคิดเห็นภาพน้อง
นั่นล่ะ
แล้วเด็กอีหยังจั่งออกหน้ากล้องไปแต่สิออกมาแล้วยิ้มแหมพี่น้องยิ้มใส่หน้ากล้อง
เอิ้น
คือรู้จักอาวาสเอาทรงจั่งซี้แหมสุดยอดค่ะจับตามองเด็กน้อยผู้นี้ไว้ดีๆเด้อ
ฮู้ ญาติกันเว้าแล้ว
ค่ะ <chuckles> พี่น้องอย่ารำคาญแม่กับลูกเด้อ
<laughs> ฮู้ฮอด ฮู้ฮอดมุมกล้องอ้าวอันนี้บ่ได้อวยเกินจริงเพราะว่า
เออ บ่
นั่งดูคลิปน้องทุกวันทุกวันเออเพราะว่าเปิดไปทาง
เกิน
TikTok ก็เห็นเจอก็เจอแล้วเจอใน
อืม
Facebook ก็เจอจังซี้แหมก็เลยแบบเออน่ารักดี
ค่ะ จับตามองศิลปิน100 ล้านอีกบ่ไกลจักเม็ดเลยค่ะพี่น้องสำหรับน้องอาอาย
ค่ะยายาขอทิ้งท้ายว่านึกได้พอดีเลยว่าหมอลำเสียงวิหกนกน้อยสกุณาภรณ์
เอ้
นี่
ย
หมอลำเสียงวิหกนกน้อยสกุณาภรณ์
ศักดินาภรณ์เธอ
นั่นก็คือน้องอาอายตัดคำว่าอาอายออกไปให้ใช้คำว่านกน้อยเพราะเป็นลูกของนกพงศกร
ค่ะ โอ้โฮ
นี่
เธอคิดเองใช่ไหม
คิดเองเมื่อสักครู่นี้เองมันแวบเข้ามาในสมองดิฉันค่ะพี่น้องคะเนี่ย
Good สุดยอดความคิดกะเทย
<laughs> ค่ะพี่น้องคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเขาก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเป็นแรงเชียร์ให้ทีมงานเสียงวิหกน้องอาอายฝากความเมตตาฝากความรักความเอ็นดูให้ถึงน้องอาอายแล้วก็ทีมงานเสียงวิหคด้วยฝากผู้จัดผู้จ้างนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ฤดูกาลหน้าจองกันเข้ามารัวๆรับรองว่าบอสนกบอสนุบอสตั้มทีมงานเสียงวิหคน้องอาอายน้องแพรธิดาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะโปรดติดตามฤดูกาลหน้าให้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปของเราด้วยค่ะ <laughs>
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่ายากับยายสิทธิ์นำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนแม่ลูกขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเอาดีจังเลยแม่
ค่ะ มันก็เป็นธรรมชาติดีเดะล่ะ